งานอำนวยการเขาจะปลดเกษียณเคาน์เตอร์จะต้องปลดเกษียณอยู่1คนเลยแล้วที่เหลือก็จะมีพัสดุหัวหน้า แล้วก็มีนักบัญชี แล้วก็มีเกี่ยวกับธุรการแค่นี้เองคือถ้าปลดไปเนี่ยแล้วเราก็มองอยู่แล้วว่ายังไงก็คงอาจจะเป็นลูกจ้างหรืออาจจะไม่ได้มาทดแทนก็ได้เพราะประปาเราเล็กเราก็มองปัญหาเพราะจริงๆมันก็มีช่องทางที่ว่าไม่ต้องให้ผู้ใช้น้ำเข้ามาชำระค่าน้ำเคาน์เตอร์อยู่แล้ว Always On สาขาต่ำกว่าเป้า 75% เยอะเลย โอ้ยเรานึกเองเลยว่าอ๋อสะดวกเขาเพราะมันอยู่ตรงที่ใจกลางอำเภอเขาก็เดินมาเองเขาก็อยากมามั่งแล้วเรามี GEC มีสำนักงานสวยเขาก็อยากเดินทางมาเราทำไม่ได้เพราะว่า เราก็มองอย่างนี้ไงพนักงานก็มองกันอย่างนี้แต่คราวนี้เราก็มีความคิดว่าถ้าไม่มีพนักงานมาทดแทนมันจะลำบากมันจะมีความเสี่ยงเดี๋ยวนี้ความเสี่ยงเรื่องเคาน์เตอร์มันเยอะไม่ว่าจะเรื่องเงินสดย่อยเรื่องอะไรต่างๆขึ้นมันเป็นความเสี่ยงที่ป้องกันไว้เราต้องหาลดความเสี่ยงแต่มันก็มีบิ้งขึ้นมาจะไปทางไหนได้มั่งเราก็พยายามคุย Morning Talk เดือน2เดือนแรกๆเพราะเรามองแล้วต้องเป็น Always On เท่านั้นเพื่อลดความเสี่ยงสมมุติว่าเคาน์เตอร์เป็นลูกจ้างแล้วกันถ้าเป็นผู้ใช้น้ำมาชำระวันหนึ่งหมื่นสองหมื่นโอ้โห เงินสดย่อยโอ้โหต่างๆมันเป็นความเสี่ยงทั้งนั้นเลยทั้งสสสเข้ามาต่างๆมันก็เป็นความเสี่ยงที่ว่ามันไม่ควรจะเกิดแต่เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนได้เพราะเราเป็นผู้บริหารเราก็ต้องลดความเสี่ยงบอกน้องๆด้วยไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวต้องมารับผิดชอบเงินสดย่อยหายอีกอะไรอีกเอ๊ะหายไป120ควักตังค์กันเองบ้างอะไรเงี้ยเรามองคือเราผ่านมาเยอะเรารู้ไงเราก็มองว่าเอ๊ะทำไมไม่เอา Always On มาเชื่อในตัวเองว่าเราอยู่ใจกลางเมืองยังไงก็เพิ่มไม่ได้แต่พอเราเห็นน้องพนักงานอยู่คือเราก็เริ่มสนิทกับพนักงานหลายๆคนเราต้องเข้าใจเราต้องคุยและทำความเข้าใจกับเขาอย่าไปสั่งเขาอย่างเดียวไม่ได้หรอกเราต้องคุยพอเราเข้าใจเราก็ประชุมเลยเพื่อเอาหัวหน้างานเข้ามาคุยว่าผมจะเป็นแนวทางนี้นะผมต้องการอย่างนี้นะหัวหน้างานโอเคไหมตัวพนักงานตัวแปรสำคัญด้วยระบบแอปป้ายประชาสัมพันธ์ทุกที่มีหมดประปาไหนก็จะมีป้ายประชาสัมพันธ์แล้วก็มีออกไปประชาสัมพันธ์เหมือนกันหมดแต่คนนี่ไงคนที่จะเอาไปเสนอพี่มีแนวคิด1ผู้จัดการต้องไปก่อน2พนักงานต้องไปด้วย3ระบบต้องดีด้วยพี่ต้องเอาให้เกิน 75% เพราะอย่างน้อยเราให้สูงไว้ข้อ2คือเราต้องแก้ปัญหาเรื่องพนักงานที่ว่าจะปลดเกษียณเราคิดไว้แล้วแล้วระบบมันดีอยู่แล้วนะครับไม่ว่า Always On จะไปชำระผ่านอะไรเนี่ยเรามีแต่ตัวสำคัญคือข้อ2นี่แหละคือพนักงานบุคลากร